สวัสดีครับพบกับช่องตอง8อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ จะพามาดูเป็ดน้อยนะครับเป็ดน้อยเพิ่ง ลงออกมาจากรังนะเพิ่งเอาออกมา มันเพิ่งจะฟักได้ ได้3 วันแล้วนะมันมีอยู่2คอกนะครับอันนี้ คอกนี้ คอกเล็กนี่3 วันแล้วมันก็เลยเอาลงมานะครับเอานี้ออกจากแม่มันมานะส่วนอันนี้ได้ สัปดาห์นึงแล้วผมก็เลย เพิ่งนึกคอนเทนต์ออกนะอยากจะนำเสนออะไรให้ ผู้ชมรู้นะเผื่อบางครั้งเผื่ออยากจะมีโอกาสเผื่อมีโอกาสได้เลี้ยงเป็ดนะเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะอันนี้เป็นเป็ดบาบารี่นะครับอันนี้เป็นเป็ดบาบารี่อันนี้เป็นเป็ดบาบารี่นะครับอันนี้บาบารี่ทั้งผมเลี้ยงบาบารี่ทั้งหมดนะ ก็พอดีจะเอามันลงแยกแม่มันออกนะเพื่อที่จะให้ไม่ต้องให้แม่มัน เลี้ยงลูกนะเพื่อที่จะให้แม่มันมีโอกาสได้ผสมพันธุ์ไวขึ้นนะครับไวขึ้น ก็ไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวผมจะ แยกออกไปอีกเล้าหนึ่งนะเล้าอนุบาลมัน นะครับก็คือ การดูเป็ดนะครับการดูเป็ด บาบารี่นะครับหรือว่าเป็ดปักกิ่งนะครับดูเมื่อตอนน้อยนะครับมันจะเป็ดปักกิ่งกับเป็ดบาบารี่นะครับสีมันจะเหมือนกันนะสีมันจะสีเหลืองนะครับสีเหลืองเหมือนกันนะครับสีเหลืองเหมือนกัน ก็คือ แต่มันจะมีวิธีดู อยู่2จุดนะครับ2อย่างนะครับ2อย่าง สามจุดนะครับ3จุดที่พอจะดูรู้เลยนะครับว่าเป็นบาบารี่หรือว่าปักกิ่งนะครับ ก็คือเป็ดเดี๋ยวผมจะบอกนะก็คือเป็ด เอาเป็ดปักกิ่งก่อนนะแต่ที่นี้อันนี้ไม่ใช่ปักกิ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกนะอันนี้ไม่ใช่ปักกิ่งอันนี้เป็นบาบารี่คือเป็ดปักกิ่งนะครับมันจะสี เหลืองแบบนี้แหละครับ แต่ว่ามันจะเข้มกว่านี้นะครับนะเป็ดปักกิ่งสีเหลืองแบบนี้แต่ว่ามันจะเข้มกว่านี้นะครับชัดกว่านี้นะสีเหลืองชัดกว่านี้ไม่ใช่สีเหลืองจางๆแบบนี้นะครับ แล้วส่วนปากของเป็ดปักกิ่งนะครับปากมันจะเป็นสี เหลืองด้วยนะครับเป็ดปักกิ่งปากมันจะสีเหลืองนะครับ ก็คือแล้วหัวของมันตรงนี้นะเนี่ยหัวของมันเนี่ยจะไม่มีบากสีดำแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นเป็ดปักกิ่งนะครับ ก็อยากให้จำไว้นะครับถ้าเป็นเป็ดปักกิ่งนี่สีเหลืองจะเข้มกว่านี้ ปากของมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนตรงหัวนี่ไม่มีสีดำนะครับเป็ดปักกิ่ง ส่วนสำหรับเป็ดบาบารี่นะเนี่ยพวกนี้นะพวกนี้เป็นเป็ดบาบารี่นะเป็ดบาบารี่ก็จะดูง่ายหน่อยนะครับจะดูง่ายหน่อยเป็ดบาบารี่ก็ของเขาก็คือ หัวของเขาเนี่ยจะดำมาเลยนะเนี่ยจะดำมากดำน้อยก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้หัวเขาจะดำมาเลย นี่คือเป็ดบาบารี่ อันดับ2ก็คือลำดับ2ก็คือดูที่ปากนะครับเป็ดบาบารี่ดูที่ปากเหมือนกันปากของเขาจะเป็นสีอะไรครับเนี่ยเห็นไหมครับสีชมพูนะครับปากของเขาจะเป็นสีชมพูจางๆแบบนี้ แล้วก็ สีขนของเขานะครับจะเป็นก็จะไม่เป็นสีเหลืองเข้มนะจะเป็นสีเหลือง แบบนี้ครับสีเหลืองอ่อนๆจางๆถ้าเกิดอยู่ด้วยกันระหว่างเป็ดปักกิ่งกับเป็ดบาบารี่นี่ สีเหลืองนี่ขนของสีนะครับ สีของขนเนี่ยครับจะชัดนะครับจะมองรู้ง่ายนะครับรู้ง่าย นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็ดบาบารี่ จะดูง่ายก็คือตรงหัวนี่แหละครับนะ ตรงหัวนี่ครับนี่เห็นไหมครับเป็ดบาบารี่เขาจะมีหัว นี่จะมีแต้มไว้ที่หัวสีดำนี่คือเป็ดบาบารี่แล้วปากของเขาจะเป็นสีชมพูนะครับจะเป็นสีชมพูนะนี่จะเป็นสีชมพูนะเห็นไหมครับจะเป็นสีชมพูแล้วมีแต้มดำๆส่วนเป็ดปักกิ่งปากจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ไม่มีสีดำแต้มตรงหัวนะเป็ดปักกิ่ง แล้วคราวนี้ ต่อไปนะครับต่อไป ถ้าเกิดเราอยากรู้นะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็ดตัวไหนเป็นตัวผู้เป็ดตัวไหนเป็นตัวเมียในตอนอายุขนาดนี้นะครับ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไป แหวกดูอวัยวะเพศมันนะไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นนะครับมีวิธีดูง่ายๆนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้แยกไข่ ตัวผู้ไข่ตัวเมียฟักด้วยตัวเราเองนะสมมุติว่าเราไปหาซื้อเนี่ยนะไปหาซื้อตาม ตลาดสัตว์นะเกิดไปหาซื้อเป็ดตาม ที่เขาขายนะเราอยากรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นบาบารี่ตัวผู้ตัวไหนเป็นบาบารี่ตัวเมียนี่นะครับวิธีสังเกต ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆให้ดูที่หัวนะครับนี่ นะครับให้ดูที่หัวของมันนะครับ ตัวผู้นะครับหัวของเป็ดบาบารี่ตัวผู้ สีดำนี่จะเด่นชัดมากนะครับจะเด่นชัดมากนะครับ ก็คือจะเด่นชัดมาก นะครับดูง่ายนะครับส่วนตัวเมียนะครับ นี่นะครับตัวเมียบางตัวนะครับนี่ตัวเมียผมจะให้ดูนะตัวเมียนะครับส่วนตัวเมียจะไม่เด่นชัดเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่เด่นชัดผมให้ดูเห็นไหมตัวผู้อันนี้ตัวผู้เห็นไหมนี่ตัวผู้นี่ตัวผู้นะครับส่วนนี้ตัวเมียผมจับดูตัวเมียจะไม่เด่นชัดนะครับเห็นไหมไอ้ตรงจุดสีดำๆบนหัวจะไม่เด่นชัดนะครับ และบางตัวเมียบางตัวนะครับก็จะไม่มีนี่ครับบางตัวก็จะไม่มีนี่จะไม่มีสีดำอยู่บนหัวนะครับ นะก็จะไม่มีสีดำอยู่บนหัว ก็คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับง่ายๆที่เราจะ รู้นะว่า เป็ดบาบารี่ตัวผู้เป็ดบาบารี่ตัวเมียเป็น ดูยังไงนะตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะครับก็มีวิธีดูเนี่ยครับลักษณะของสี ดำที่อยู่บนหัวนะ ถ้าตัวชัดๆนี่จะเป็นตัวผู้นะครับนี่เห็นไหมตัวผู้นะ นี่ส่วนไม่ชัดนี่ไอ้สามตัวนี้เป็นตัวเมียนะ เพราะนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงนะผมเลี้ยงผมก็แยกนะผมแยกตอนผมแยกไข่เมื่อก่อนผม ก็แยกพาดนะแยกพาดไข่ก็ยังพลาดนะว่าตัวเมียตัวผู้แต่พอผมเอามาอนุบาลแยกดูลักษณะของ สีที่หัวนะสีดำที่หัวนะผมก็แยกก็ เป็นอันว่า เกือบ 100% นะครับ 100% เลยนะ ถ้ามีจุดกับไม่มีจุดชัดกับไม่ชัดนี่ตัวผู้นะครับถ้าหัวจุดชัดนี่ตัวผู้ถ้าหัว จุดไม่ชัดนี่ตัวเมียนะเห็นไหมครับผมก็จะคัดไว้มีแต่ตัวเมียนะเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ อยากจะมาบอกวิธีการดูเป็ดนะครับ วิธีการดูเป็ดตัวผู้ตัวเมียนะครับ ว่า เป็ดบาบารี่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วน การแยกนะครับ การแยกไข่นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าการแยกไข่เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่า ไข่ตัวไหน ที่ จะฟักมีโอกาสฟักได้เป็นตัวมากที่สุดนะก็คือเราจะ เขาเรียกว่าวิธีการส่องไข่นะวิธีการส่องไฟเราจะใช้ไฟ100วัตต์นะ100วัตต์ไฟดวงกลมๆนี่แหละครับ ที่หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดนะ100วัตต์เพื่อที่จะเอามา ทำ ใช้ในการส่องไข่นะการส่องไข่ก็คือเราจะส่องช่วงนี้นะครับ เราใช้ไฟ100วัตต์แล้วเราจะส่องเนี่ยครับส่องช่วงหัวนะครับนะหัวไข่เนี่ย หัวไข่ท้ายไข่เราจะส่องนะครับ คือก่อนที่เราจะ รู้ว่ามันมีโอกาส ฟักเป็นตัวนะก็คือ ให้เป็ดนะครับ เป็ดฟักไปแล้วนะครับ ฟักไปแล้ว5 ถึง 7 วันนะครับ หรือว่า1สัปดาห์นะครับ ไข่ที่ฟักไปแล้ว5 ถึง 7 วันนะครับ เราไปหยิบเราไปเอาไข่ตรงนั้นนะเราไปเอาไข่ตรงนั้นนะมา ให้มันฟักไปก่อนนะ5 ถึง 7 วัน พอครบสัปดาห์แล้วเราก็ไปเอามาส่องนะ ถึงจะรู้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ฟักแล้วเราเอามาส่อง อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ให้มันฟักก่อน5 ถึง 7 วันก็คือ1สัปดาห์เนาะแล้วเราก็ไปเอาไข่นั้นมา เอาไข่เราก็มาส่องส่องด้วยไฟหลอดไฟนะหลอดไฟ100วัตต์นะที่หาซื้อ ได้ทั่วไปนะเอามาส่อง พอมาส่องแล้วคราวนี้ นะครับส่องหัวส่องท้ายเนี่ยนะ ส่องก็ต้องส่องอะไรในลักษณะที่มืดสักหน่อยนะที่มืดสักหน่อย คือถ้าเราส่องขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเห็นเป็นเส้นๆนะก็คือเส้นเลือดนะในไข่เนี่ย นะเส้นเลือดในไข่เนี่ยแสดงว่าไข่ ใบนั้นอ่ะมีโอกาสฟักเป็นตัว มากนะครับ ส่วนไข่ที่ยังส่องแล้วไข่ที่ไข่ลูกไหนนะไข่ใบไหนที่ยังไม่มี เส้นเลือดนะ แสดงว่าไข่ใบนั้นมีโอกาสเป็น ไข่ล้างรังนะมีโอกาส ที่จะไม่ฟักนะครับ ไม่ฟักออกมาเป็นตัวนะเนี่ยมันก็จะรวนอันนี้ก็เป็นรวนนะครับนะรวน คือผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาส่องนะแต่ถ้าส่องส่วนใหญ่แล้วส่วนมากแล้วก็จะไม่พลาดนะ การจะส่องไข่นะครับ การจะส่องไข่ต้องส่อง เมื่อไข่ฟักได้5วันถึง7วันนะครับ ถึงจะส่องเจอเส้นเลือดนะ ไม่ใช่ว่า ไปส่องพอ เป็ดเริ่มฟักวันสองวันไปส่องยังไม่พบนะยังไม่พบเส้นเลือด เราต้องให้ได้1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ส่องด้วยไฟ100วัตต์นะครับ ส่องด้วยไฟ100วัตต์ส่องด้วยไฟ100วัตต์นะครับ ส่องหัวเรียกว่าส่องท้ายนะครับนะส่องเข้าไปนะครับ เอาไฟตั้งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จับส่องนะ ก็คือวิธีทำก็มีหลายรูปแบบนะแล้วเราก็ทำเอา อยากจะ รู้ว่า ไข่ใบไหนมีโอกาสฟัก เป็นตัวมากที่สุด หรือว่าไข่ใบไหนที่ไม่มีโอกาสฟักเป็นตัวเลยนะก็คือดูง่ายครับพอส่องปั๊บนี่มันจะเป็นเส้นเลือดนะเส้นเลือดอยู่ในไข่มองเห็นอันนั้นมีโอกาสฟักเป็นตัวมากนะครับส่วนไข่ที่ไม่มีโอกาสฟักเป็นตัวก็คือไม่มีเส้นเลือดอันนั้นเราก็เอาออกมาเลยแยกออกมาเลยเอาไว้ ต้มกินทอดกินได้นะเพราะว่าระยะเวลาที่มันฟักไว้ สัปดาห์นึงนี่มันก็ไข่มันยังไม่เสียนะไข่มันยังไม่เสียมันก็สามารถทอดกินได้นะนี่นะครับ วิธีง่ายๆนะครับที่ผมจะอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับ คนที่อยากเลี้ยงเป็ดนะอยากเลี้ยงเป็ดเอาไว้กินเนื้ออยากเลี้ยงเป็ดเอาไว้กินไข่นะครับแล้วก็อยากเลี้ยงเป็ดพันธุ์บาบารี่นะครับพันธุ์บาบารี่ก็อยากบอกวิธี เลือกดูนะเลือกดูเป็ดนะครับว่าเป็ดตัวไหนเป็นเป็ดตัวผู้เป็ดบาบารี่ตัวไหนเป็นเป็ดตัวเมียนะครับแล้วก็วิธีการ ส่องไข่นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าไข่ใบไหนที่มันจะมีโอกาสได้ฟัก ออกมาเป็นตัวนะครับเราจะได้ไม่ต้องไป เสียเวลานะครับเดี๋ยวไข่เน่าไข่หนอนก็ลำบากนะครับเหม็นผะอืดผะอมอีกนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะลงคลิปดีๆ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมไว้ศึกษานะครับศึกษาเป็นแนวทางในการศึกษานะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ